สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ระพิน channel ของเรานะครับ จะได้นำเสนอการพยากรณ์ดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภประจำปี 2565 เราจะมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในปีนี้นะครับ ท่านที่ยังไม่ทราบว่าตนเองมีลัคนาอยู่ที่ราศีใดก็แนะนำให้ท่านไปผูกดวงในเว็บไซต์ที่มีบริการผูกดวงนะครับ แล้วค่อยมาฟังคำพยากรณ์จากช่องของเรานะครับสำหรับปีนี้ชาวราศีพฤษภก็บอกกับท่านนะครับว่า จะเป็นปีที่ค่อนข้างเป็นปีแห่งการต่อสู้ เป็นปีแห่งความทรหดอดทนอีกปีหนึ่งของชาวราศีพฤษภเลยทีเดียว เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยจะต้องใช้ความมุ่งมั่น แต่บอกนิดนึงนะครับว่าความมุ่งมั่น ความกล้าแข็งของชาวราศีพฤษภเนี่ยในปีนี้ก็เพิ่มขึ้นนะ คือเหมือนกับว่ามีพลังเต็มที่นะครับ พร้อมจะลุยกับทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือข้อได้เปรียบของชาวราศีพฤษภนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีแนวความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะไปบุกป่าฝ่าดง อยากจะริเริ่มอะไรก็นับว่าเป็นปีที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าท่านจะมีพละกำลังที่กล้าแข็งนะครับ ที่เข้มข้นนะครับ สามารถที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับว่าพึ่งตัวเองเป็นหลักนะครับ ครั้นว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือพึ่งพาจากเพื่อนฝูง หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยก็อาจจะไม่เต็มที่นัก สู้ท่านเนี่ยมาลุยด้วยตัวเองดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะให้ท่านนั้นไปบุกตะลุยเดี่ยวก่อนนะ ด้วยตนเองก่อนนะ ให้มันเกิดความอะไรดีล่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ แล้วค่อยมาหาบริวารหาผู้ช่วย อย่างนี้นะครับ งานของท่านหรือว่าสิ่งที่ท่านริเริ่มเนี่ยก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ การเงินของชาวราศีพฤษภ ในปี 2565 นี้นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีอย่างไร ก็ จะเป็นลักษณะเงินก้อนเล็กๆนะครับ เป็นเงินก้อนย่อยๆ แต่ว่าจะเข้ามา จากทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง คือพูดง่ายๆว่าจะมาจากหลายทางนะครับ แม้ว่าจะเป็น เล็กเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยนะครับ แต่ว่าเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่ เป็นปึกแผ่นที่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเงินเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาจากหลายๆแห่งหลายๆจุด แต่ว่าจุดละเล็กจุดละน้อย รวบรวมกันเข้ามานะครับ จึงเรียกได้ว่าการเงินของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในขณะเดียวกันนะครับ รายจ่ายก็มีไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้จะสามารถรวบรวมเงินทองได้ เป็นปึกแผ่นเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นในดวงชะตาจะเป็นเช่นนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะมาดูเรื่องของ การงานของชาวราศี พฤษภกันบ้าง การงานของชาวราศีพฤษภ หลายๆอย่างนะนอกเมื่อกี้บอกว่าท่านอาจจะพึ่งคนรอบข้างได้ยาก มีหนำซ้ำนะหลายๆคนก็อาจจะมาพึ่งท่านอาจจะเอางานมาโยนให้ ท่านต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยก็จะเป็นผลตอบแทนที่ดี นะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า จะช่วยให้การงานของท่านนะมัน ดำเนินไปด้วยความราบรื่นอาจจะเป็นผลบุญนะที่ท่านได้ช่วยหลายๆคน เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ควรจะทำใจนิดนึงว่า จะเป็นที่พึ่งของผู้อื่นในเรื่องของการงานท่านอาจจะถูกไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่ ในแง่หนึ่งก็คือต้องมอง ในทางบวกด้วยนะ ว่าเขาไว้วางใจท่านแล้วก็เห็นในความสามารถของท่าน เพราะฉะนั้น จงอย่ารำคาญนะครับกับงานจุกงานจิกงานที่เดี๋ยวเจ้านายก็ให้ทำนั่นเดี๋ยว ผู้ใหญ่ให้ทำนี่เดี๋ยวเพื่อนไหว้วานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มาจากเรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวท่านเนี่ยส่วนหนึ่งด้วยแหละ อันนี้ต้องมองในแง่ดีเข้าไว้นะครับเป็นเรื่องของการงานก็คือพูดง่ายๆว่างานเยอะงานยุ่งงานที่แบบถูก คนรอบๆข้างนะครับ ใช้สอย <laughs> ใช้คำว่าใช้สอยก็ได้นะก็ถือว่าทำบุญได้นะ ในทางหนึ่งก็คือการทำบุญนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ส่วนเรื่องของความรักนะครับความรักของชาว ราศีพฤษภเนี่ยเป็นอย่างไรนะ มาดูกันนะครับเนื่องจากว่าความรักของท่านนั้นจะค่อนข้าง มีอารมณ์เป็นที่ตั้ง คือเหมือนกับว่าอารมณ์ หึงหวงอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เธอไปไหนมาเธอ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง อารมณ์ในที่นี้เนี่ย อาจจะเป็นอารมณ์ของตัวท่านเองที่มีต่อคู่ หรือเป็นอารมณ์ของคู่ที่มีต่อท่านก็มองได้สองทางเลยนะครับทั้งสองฝ่ายจะค่อนข้างมีอารมณ์แรงนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาแรงมา ท่านก็เบาๆนะ แต่ว่าเวลาที่ท่านแรงไปนี่ท่านก็อาจจะต้องควบคุมตัวเองบ้าง เพราะว่าอารมณ์ในเรื่องของความรักจะเป็นตัวตั้งนะครับสำหรับปีนี้ แต่ ความรักของท่านนั้นจะสดใสนะเพราะอารมณ์เนี่ยในแง่หนึ่งก็คือทำให้ความรักของท่านนั้นมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นถ้าควบคุมอารมณ์ในแง่ลบไว้ได้เนี่ยความรัก ความสัมพันธ์ ที่มีต่อเพศตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ ความรักของท่านก็จะมีความ สดชื่นมีความหวานแหวว อะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เป็นแง่บวกขึ้นมานะครับความรักก็จะไม่มีปัญหาอะไร มาพูดถึงเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีพฤษภ ก็ จะเป็นลักษณะของ เป็นเล็กๆน้อยๆนะเป็นเล็กๆน้อยๆ ก็จะไม่มีอะไรที่น่าวิตกนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดท่านเป็นอะไรมามันอาการจะทุเลาจะค่อยยังชั่วนะครับ สุขภาพพรรณนามัยถือได้ว่าจะมีความ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับจะไม่ค่อยเป็นอะไรเป็นก็เป็น จิ๊บจ้อยเป็นเล็กเป็นน้อยนะครับ เป็นแล้วก็หายเร็ว อะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพ มาดูเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางไกลนะของชาว ราศีพฤษภเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีอุปสรรคนะไม่มีปัญหาอะไรถ้าท่านต้องเดินทางไกลๆนะครับก็จะมีความ ราบรื่นดีนะแล้วก็จะมีโชคมีลาภ อันเกิดขึ้นจากการเดินทาง ด้วยนะอย่างเช่นเลขทะเบียนรถ หรืออะไรอย่างนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับท่านก็จะ อาจจะได้โชคลาภมาจากในส่วนนี้ด้วย ส่วน ชาวราศีพฤษภนะครับที่อยากจะ ทำบุญนะครับอยากจะไหว้พระเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับเพื่อเสริมชะตาชีวิตเสริมดวงของท่าน ในช่วงนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ท่าน ลองบูชาเทพเนาะที่เป็นสตรีนะครับอย่างเช่นเจ้าแม่ต่างๆนะครับ เทพที่เป็นสตรีเนี่ย ก็จะ ช่วยท่านนะครับไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็น เพศชายหรือเพศหญิงก็ตามขอให้ท่านไปขอพรนะครับจากเพศที่เป็นสตรีเช่นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่อุมานะครับแล้วก็ลองอธิษฐานขอในสิ่งที่ ท่านตั้งใจเนี่ยก็ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับอันนี้ก็คือดวงชะตา ของชาวราศีพฤษภ ในปี 2565 อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านสนใจเรื่องของโหราศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา จะได้นำเสนอ ข้อมูลดีๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ